สวัสดีครับพบกับช่องเซเบิมอีกแล้วนะครับ วันนี้เซเบิมพามาดู Honda StepWagon กันนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สอบถามมายังเพจ บี อาร์ จี แล้วก็ช่องเซเบิมนะครับบอกว่า Honda StepWagon คันนี้เป็นยังไงแล้วแตกต่างจุดไหนบ้างที่แตกต่างกับตัว Honda StepWagon ของ Thailand เอาเป็นว่าตัวที่ท่านเห็นเนี่ยคือ Honda StepWagon รุ่น Premium Line คือตัว Top ที่เรานำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันเลยนะครับ แต่โฉมที่ท่านเห็นเนี่ยเนื่องจากทาง บี อาร์ จี เราเอาไปตกแต่ง ให้ดูสปอร์ตมากขึ้น ใส่ล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ เป็นชุดแต่งของค่าย เอ็ม แซด Speed จากญี่ปุ่น อ่า บี อาร์ จี เราก็เป็นผู้จัดจำหน่ายเพียงเจ้าเดียวในบ้านเรานะครับ เราก็เลยเอาตัวชุดแต่งของ เอ็ม แซด Speed ไม่ว่าสเกิร์ตรอบคัน ล้อนะครับ ล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วมาตกแต่งเจ้า StepWagon คันนี้ นะครับ คันนี้เลยทั้งคันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ อ่ะ เอาหลักๆก่อน Honda StepWagon คันนี้นะครับนำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคัน เป็นตัว Premium Line ล้อเดิมๆมันเนี่ยจะเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ส่วนด้านในอย่างที่ท่านเห็นนะครับ จะเป็นผ้า Alcantara ผสมหนัง นะครับ หนังสังเคราะห์เห็นไหม จุดที่แตกต่างคือจะเป็นผ้า Alcantara แต่ถ้าเป็นตัว Thailand เขาจะเป็นเหมือนผ้ากำมะหยี่ทั่วไป นะครับ ผ้ากำมะหยี่ทั่วไป นะครับ เบาะข้างในเบาะกว้างนะครับ นั่งสบาย เป็นเกียร์ไฟฟ้านะ เห็นไหม เดี๋ยวกล้องดูใกล้เป็นเกียร์ไฟฟ้า ท่านผู้หญิง พี่ๆผู้หญิงก็สามารถขับได้ง่าย แอร์ก็แยกอิสระซ้ายขวา นะครับ แอร์แยกอิสระซ้ายขวา แล้วก็มี blind spot ให้ด้วย เห็นไหม เดี๋ยวกล้องดูใกล้ๆ ซึ่ง blind spot ตัวนี้นะครับ ทาง Thailand ไม่ได้มีมาให้ ไม่ได้มีมาให้นะ ส่วนเบาะตัว กัปตัน seat เห็นไหมนะครับ ก็เป็นเบาะใหญ่ เบาะสามารถชิดกันได้ด้วย นะครับ เบาะสามารถชิดกันได้ด้วย นะ ชิดกันได้ด้วย เอาตัวนั้นชิดกันก็สามารถชิดกัน อ่ะ เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันหน่อย ด้านท้ายก็เป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้านะ เห็นไหม ฝาท้ายไฟฟ้าสวยครับ จุดสำคัญของเจ้า Honda StepWagon คือการพับเก็บเบาะหลัง เห็นไหม พับเก็บเบาะหลังเนี่ยทำให้มันกว้างขึ้น ครอบครัว สี่ห้า คนเดินทางต่างจังหวัดครอบครัวนะครับ ใส่ของนะครับ ใส่เต็นท์ใส่อะไรก็ได้ง่ายเลยนะครับ หรือถ้าเกิดมีผู้โดยสารเพิ่มเติม เราก็สามารถ ยกเบาะขึ้นมาได้เลยแบบนี้ นะครับ นี่คือไฮไลท์ของ Honda StepWagon ที่ทำให้ ขายดีในบ้านเรานะ ขายดีในบ้านเรา อ่ะ เดี๋ยวผมย้อนไปเรื่องของตัวสเปคก่อน Honda StepWagon เป็นเครื่องยนต์ไฮบริด สองพัน ไฮบริดนะครับ เป็นเครื่อง สองพัน ไฮบริด นำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันเลยนะครับ เห็นไหม พอผมพับเบาะนี้ขึ้น ใส่ของได้เยอะเลย เห็นไหมครับ ใส่ของได้เยอะเลย ส่วน ท่อเห็นไหมครับ ผมใส่ท่อของตัว เอ็ม แซด Speed เห็นไหมดูสวยมากขึ้น ท่อคู่นะนะครับ เป็นท่อคู่เลยนะครับ เราใส่ท่อคู่ให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้ชุดแต่ง เอ็ม แซด Speed เราก็สามารถตกแต่งให้ลูกค้าได้นะนะครับ เราสามารถตกแต่งให้ลูกค้าได้เลย เอาอย่างนี้สำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะครับเซอร์เบอร์มีส่วนลดให้สำหรับลูกค้าที่สนใจ Honda Stepwagon เข้ามาคุยกันนะครับเซอร์เบอร์มีส่วนลดให้ หนึ่งแสน บาท หนึ่งแสน บาทเลยนะครับ ให้ลูกค้า หนึ่งแสน บาทเลยสำหรับลูกค้าที่อยากจะเพิ่มเติมติดชุดแต่ง เอ็ม แซด Speed เดี๋ยวเซอร์เบิร์มดูราคาพิเศษให้ นะครับ ดูราคาพิเศษให้ เอาเป็นว่าภายในกุมภาพันธ์นี้ ท่านไหนที่มองหา Honda Stepwagon ก็ติดต่อเซอร์เบอร์มาได้เลยนะครับ ติดต่อเซอร์เบอร์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเซอร์เบอร์ดูเงื่อนไขพิเศษ ดูส่วนลดให้นะครับ สีดำสีขาวผมมีพร้อมส่งเลยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ